สวัสดีครับ ทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาดู PCX สองพันสิบเจ็ด นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือทำการแก้ไขแล้วนะครับ อันนี้คือ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเช็คคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นแล้วกันนะครับ ใครมีปัญหาเปิดสวิตช์กุญแจหรือว่าตัวเตาแก๊สไม่ได้นะครับ เกิดจากอะไรลองเช็คดูก่อนนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ มันสรุปแล้วคือ ชุด smart key ตัวนี้เสียนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องให้เพื่อนๆนะครับ เช็คตามจุดต่างๆก่อนนะครับ เช็คระบบไฟ เช็คแบตเตอรี่นะครับ เช็คฟิวส์นะครับ เช็คสายไฟว่ามีการขาดไหมนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเป็นที่ตัวนี้นะครับ ก็เช็คฟิวส์จุดนี้นะครับ ถ้าตัว สองพันสิบเจ็ด จะมีปัญหาเกี่ยวกับฟิวส์นี่ครับส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ไล่ไฟไปเลยครับ ว่ามันเป็นจุดที่จุดไหนนะครับ ตัวสวิตช์กุญแจนะครับ มีไฟไปหานะครับ แต่เปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้มาเช็คตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมเช็คยังไงก็คือ ผมคร่อมนะครับคร่อมสายดูนะครับ ลองหลอกมันดูนะครับ ว่ามันติดไหมนะครับ เพราะว่าไฟมันหาจุดนี้แล้วมันหายไปเลยนะครับ แล้วก็ลองคร่อมตรงดูว่ามันหายไหมครับสรุปแล้วคือเราคร่อมตรงนะครับ มันหายนะครับ มันสามารถเปิดตัวเตาแก๊สได้นะครับ แต่ว่า ไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้ เพราะว่ามันหา พวกรีโมทไม่เจอนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับ ชุดตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ อันนี้ตัวเก่านะครับ ของมาสภาพเยินมากนะครับ แต่รีโมทก็ใช้ ไม่มีแบตอ่าไม่มีถ่านนะครับ ก็ ลองหาถ่านเก่าดูนะครับ ก็ไม่ติดนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ ได้รีโมทใหม่มาหนึ่งชุด แล้วก็รหัสตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ พอเราเปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็ต้องจดรหัสตัวนี้ใหม่ไปด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราจะเพิ่มรีโมทนะครับ การรีโมทหายเราสามารถใช้รหัสตัวใหม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ผมนะครับได้ทำการยกเลิก smart key นะครับ แล้วก็ สามารถใช้กับกล่องเดิมติดรถได้เลยนะครับ ตอนแรกเจ้าของรถก็บอกว่า น่าจะกล่องพังไหมพี่นะครับ มาสรุปแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นที่ตัวรีโมทนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ยกเลิกให้เรียบร้อย สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ รถบางคันมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่อาการคล้ายๆกันนะครับ ลองเช็คดูได้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ส่งงานนะครับ อันนี้หมดไป กล่องเนี้ยสามพันกว่าบาทนะครับ เพราะว่ามันได้รีโมทด้วยไง เป็นของใหม่นะครับ แล้วก็จะมีตัว ยกเลิก smart key อีกชุดอีกตัวหนึ่งนะครับ สามารถใช้กับกล่องเดิมได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมยกเลิกให้เรียบร้อยนะครับ กล่องเดิมสนิทนะครับ ใครสนใจก็สามารถส่งมายกเลิกได้นะครับ โดยใช้อ่าโดยที่เรายังใช้รีโมทตัวเดิมใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับจบงานละ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือรถใครมีปัญหาลองทักมาสอบถามได้นะครับ ถ้าแก้ได้ก็จะบอกวิธีแก้นะครับ แต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องส่งกล่องส่งอะไรมาเช็คนะครับ หรือว่ารถใครมีปัญหาก็ส่งกล่องกับตัว smart key มาได้นะครับ ผมมีวิธีเช็คให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ